ทุกคนเอ้ยไป ต้อง นี่เนาะ ยุ้มหัวงี้แล้วก็ตัดเลยจ้ะทุกคนอ่ะ เบิ่งก้อนหน่อยกดบ่ กดอยู่เนาะ ยุ้มหัวตัดขาโลด ไปหันมา ป๊าดดงนี่ อดบ่ไหวขอหยุมแน่เด้อ หยุมอะไรมาเรียงกันอย่างนี้แล้วก็ แม่ก็จะตัดขาเด้อ โอ้ยอยากหยุมแม่อยากหยุมสั้น สั้นหยุม <laughs> พี่น้องเอ้ย ขอหยุมเด้อขอหยุมเนี่ย หยุมหยุมหยุม เพราะว่าอะไรคะทุกคนมันอยู่ใต้ต้นไม้เกิน แพงมุด ตั้งกล้องเก็บยาก เฮ้ยขา เอามาเรียงกันไว้อย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วค่อยมาตัดขากัน นี่ นั่นนะ สะใจปะ ขาค่ะ หาหม่องตั้งกล้องตั้ง ตะกร้ายากเทื่อก็ต้องตั้งฝั่งนี้เนาะฝั่งขวามือเนาะว่าฝั่งซ้ายมือไม่บ่มีหม่องตั้งบางคนแล้วเขาก็ถามคือว่าตั้งซ้ายมือค่ะทุกคน ซ้ายมือเขาก็จับกล้องข้างนึงเนาะ เทื่อ สถานการณ์มันก็พาไปแบบ มั่วซั่วเลยแหละ คือ พวกเราถือกล้องด้านซ้ายกันนะคะทุกคน เพราะบางคนเขาก็ แล้วแต่คนถนัดเนาะ เวลาเราถือกล้องด้านซ้ายเราก็ต้องถือ ก้ามือขวา พอเรา เจอเห็ดเราก็วางแบบลืมตัวลืมข้างบางทีพอนึกได้เราก็จะเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนข้างมาเงี้ย ก็จะมีคนถามมา หนัด เอามากองเรียงกันงี้ยังตั้ง นั่งตัดขายากเลยทุกคนเอ้ย พี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวนึงเห็นปะ เนี่ยไปพี่น้องปะไป เนี่ยจะเจอเศษไม้ท่อนไม้เจอเนี่ยเขาตัดได้หมดเลยค่ะทุกคนปุ๊บแต่มีดถ้าเขาเจออย่างเงี้ยเขาชะงักค่ะทุกคน อันนี้เขาอยู่ปะปนเกินเดี๋ยวแป้งจะ หยุมมาตัดขานะ เขาอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ขากรอบมากเขาบอกเลย เออ นี่ โอ้ทุกคนเอ้ย ป๊าด อีพ่ออีแม่ข่อยงามแห้ง ชึบ นะคะแม่น จะมาคุ้มโทรหาแต่ลูกได้จังใด เขานอนอยู่กับพี่เขาคิดว่าเขาจะตื่นแล้วตอนนี้ It's so tidigt för honom. อันนี้ นี่ขาเน่าคน เลือกนะคะ คือถ้ามันอยู่รกมากแป้งก็ไม่ตั้งแล้ว ทับไปเลย แล้วก็หยุมใส่ตะกร้า Så ปะ อย่างเงี้ยแป้ง ไม่อยากตั้งเพราะมัน กระเจาะกระแจะโพด ต้องจะตัดไปอย่างนี้เลย นี่ หนีบได้ไปเลยค่ะทุกคน
Yeah.
ไม่ได้ใช้กรรไกรที่น้อยจนเกินไปนะคะทุกคน ใช้กรรไกรพอดี ไม่ใช่น้อยจนเกินไปใหญ่จนเกินไปพอดีพอดี
Jag måste nog säga att det här är nog det bästa stället för straffplantation här. Det inte vara, eller hur?
อุ้ย อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องไปนั่ง หนีไปเลย พูดอยู่คำเดียวคำเดิมอยู่นั่นแหละ รู้แล้วว่ามันเยอะกว่าปีที่แล้วแล้ว Sluta nu.
Du ser.
Ta med, ta, ta upp dem så. Och ställa som, som rad så. Så han tar bort dem här. Inte blanda. Mm. Wow. Det var så lätt här nu. Oj, oj, oj. Och sån papi.
Sen jag tar några fina.
Ta då. Varsågod, baby. ไม่ได้ อย่างนี้แหละยิ่งต้องแบบ ถ่ายวิดีโอเพราะดอกเขาสวย อ๋อไม่ได้แบบนี้ ห้ามไม่ได้นะ นี่แหละ ดอกปานดอกไม้ เนี่ยทุกคนดู แอบหลบอยู่เหมือนดอกไม้เลย นี่ เขาเขาเขาอัน เขาอ่อนแอมากหรือคือเขาแบบเปราะมากนะ กรึบกรึบเลยแหละ
Här, du vill ta dem.
อ๋อ
Jag sparar dem till dig. Fin färg. Så.
Att komma hit.
Jo, ja.
Du vill inte ha grisar, du säger. Säg inte grisarna.
Jo, jag säger.
<laughs> Du sluta. Du vill åka till smågran nere som vi plockar längre bort. Den jag vill också. Ta nere.
Jag lämnar i bil.
Hä?
Jag ska lämna i bil sen jag vet inte
Ja.
Va?
Ja, jag säger ja.
Jo, det måste vi bära. Vi kan ju ställa
Det är lättare att bära min svarta.
Två.
Vad sa du?
Han hade sovit till klockan två på den dagen efter. Så gjorde han det direkt när han vaknade, sa han.
Nej, jag måste göra direkt. Så annan vi, vi, vi kan inte göra någonting, vi måste. โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเยอะแล้วนะคะ สวยสวยมีแต่สวยๆเลยค่ะทุกคนเอ๋ยสะอาดสะอาดแห้งเดี๋ยวพวกแป้งต้องเอาไปใส่กับกระเป๋าไอ้ถุงดำก่อนนะกล่องดำแล้วจะให้คุณพ่อไปไว้ในรถนะจ้ะเจอกันจ้ะ